สวัสดีครับน้องๆก็มีน้องๆหลายคนนะครับ บอกว่าชอบเวลาพี่ไบร์ทรีวิวของกินนะครับ สงสัยพี่คงจะกินน่าอร่อยใช่หรือเปล่า วันนี้ไบร์ทก็เลยมี Chocco Rolly นะครับ เป็นลาย pony มารีวิวให้ดูกัน จริงๆ น้องๆหลายคนอาจจะเคยทานกันแล้วนะ แต่ว่า พี่ไบร์ทเพิ่งจะแอบสอยมาพอดีวันนี้พี่โกไม่อยู่ร้านเลยแอบกิน <laughs> โอ้โหนะครับ ก็ตัวนี้มีวางขายอยู่ที่ร้านพี่ไบร์ทด้วยนะครับ แต่จะบอกว่าตัวเนี้ย มันแบบว่า ด้วยความที่อากาศมันร้อนมากตอนนี้นะมันก็ละลายแล้วนะครับ ก็คือจริงๆแล้วมันจะเป็นลาย pony ตามนี้นะครับ แต่ว่ามันคงไม่เป็นลายแล้วล่ะ แต่เห็นน้องๆหลายคนบอกว่ารสชาติมันอร่อยนะครับ พี่ไบร์ทก็เลย ว่าจะแกะทานหนึ่งอัน มันจะมี5ลายนะ ขาด Rarity ตัวหนึ่งรู้สึก เดี๋ยวจะลอง โชว์นะครับ มันจะมี Pinkie Pie มี Rainbow Dash มี Applejack นะครับ มี Twilight แล้วก็มี Fluttershy นะครับ เนี่ยมันน่าจะไม่เป็นลายแล้วล่ะ เดี๋ยวพี่จะลองแกะ Pinkie Pie ดูหนึ่งอันนะครับ จริงๆ ช่วงนี้พี่ไอก็เริ่มลดน้ำหนักอีกครั้งนะครับ แต่จากที่ลดไปคราวที่แล้วก็ลดไปแล้วนะ แต่ว่า แอบกลับมากินนะครับ แต่นี้ไม่เป็นไรหรอกเนาะชิ้นเดียว กลิ่นหอมหอมนะครับ ละลายแล้วจริงๆด้วย แต่ไม่เป็นไรนะครับ แกะไงดีล่ะ ยังมีลางๆว่าเป็นพิงกี้หรือเปล่า <laughs> เห็นถึงผมม้วนๆอันเนี้ย มันจะมีความแบบว่า มีแบบม้วนๆอะม้วนๆอะไรก็ไม่รู้นะ แต่มันมีลายม้วนๆอยู่เห็นไหม นิดหนึ่งนะครับ แต่กลิ่นหอมมากเลยนะครับ อร่อย หวานนมๆนะครับ ไม่หวานมาก ไม่หวานเหมือนไข่คินเดอร์นะครับ กี่แคลอรี่เนี่ย บอกไหม ฮะ มันเขียนสองอันอ่ะ อันหนึ่ง537อันหนึ่ง337กับ81งงอ่ะ ไหนดูเดี๋ยว แต่พี่คิดว่ามันน่าจะประมาณ81แคลนะครับ ไม่จ้ะ537แคลโอ้ my god แท่งหนึ่งเท่ากับ ก๋วยเตี๋ยว2 ชาม แต่มันอร่อยมากๆ มีอีกในซองอีก ก็ พี่น้ำพี่ไบร์ทนะ มีขายอยู่นะครับแต่ว่าเหลือไม่มากแล้วแต่ว่าคงไม่สั่งนำเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่ามันละลาย จริงๆถ้าก่อนว่าก่อนทานนำไปแช่ตู้เย็นนะครับ จะอร่อยอย่างนี้เลย นะครับ แจกดีกว่าไหม เหลืออีกหลายแท่งนะพี่ไบร์ทกินทั้งหมดคงไม่ไหวเดี๋ยวเก็บไว้พี่โกกิน2แท่งแล้วกันพี่ไบร์ทแจกดีกว่าถามว่า ถามง่ายๆเลย1คำถาม2คำตอบนะครับสำหรับน้องๆที่ตอบถูกว่าChocco Rolly อันเนี้ย มัน ไม่มีตัวอะไรและตัวที่ไปกินไปเป็นตัวอะไรนะ ตัวที่ไม่มีทำออกมาเนี่ยคือตัวอะไรและตัวที่พี่กินเข้าไปเป็นอะไรนะครับสำหรับน้องๆ2คนที่ตอบถูกนะครับเดี๋ยว วันที่20นะครับพี่ไบร์ทจะ สุ่มนะครับแล้วก็แจกไปเลย อ๋อให้เม้นด้วยว่าอยากได้ตัวอะไรนะครับ สำหรับคนที่ โชคดีนะครับพี่ก็จะให้ตัวเนี่ยใน4ตัวนี้ชอบตัวอะไรนะครับเม้นมาด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วนะครับน้องๆแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe ช่วงนี้ถ้ายิ่งกด subscribe ไว้เว้ยจะหาของมาแจกให้เยอะๆเลยพอครบ 50,000 ซับ <laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบาย